เครื่องบูชาสำหรับพิธีกราบครู ประกอบไปด้วย ข้าวตอก ดอกไม้ หมากพลู กำไล เล็บโนรา อย่างละเก้าทุกอย่าง พร้อมจุดเทียนเก้าเล่ม นอกจากนี้ยังมีเหล้าอีกหนึ่งแก้ว วางของทุกอย่างไว้บนสาดหมอนกลางโรงพิธี โดยข้าวตอกมีความหมายเชื่อมโยงมาจากข้าวสารที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ดอกไม้ ดอกไม้ในที่นี้นิยมใช้ดอกดาวเรือง อันหมายความถึงความเจริญรุ่งเรืองของผู้เข้าร่วมพิธี หรือดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ เช่น ดอกมะลิ เป็นต้น เหล้าจะใช้ประพรมข้าวตอกดอกไม้ก่อนที่จะไหว้ครู เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้ครูโนราและตายายโนราได้รับทราบ เชื่อกันว่าเหล้ามีความพิเศษบางประการในการสามารถจะเชื่อมโยงระหว่างคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติหรือวิญญาณได้ ในอดีตก็มีการใช้เหล้าหรือน้ำเมาหรือน้ำจันทร์เพื่อบูชาผีสางมาช้านาน ทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อและการให้คุณค่าแก่เหล้าจึงนิยมใช้เหล้าในการประกอบพิธีกรรมแทบทุกชนิดของโนรา เหล้าจึงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการบอกกล่าวให้บรรพบุรุษรับรู้ว่าลูกหลานได้ทำสิ่งใดบ้าง เช่น การประพรมเหล้าข้าวตอกดอกไม้ในช่วงของการไหว้ครูโนรา หรือการประพรมเหล้าบนเครื่องเซ่นไหว้เพื่อให้ตายายโนราได้มาเสวยของที่ลูกหลานได้นำมาถวาย ทั้งนี้เพราะการประกอบพิธีกรรมโนราโรงครูไม่นิยมจุดธูปมีแต่เทียน ธูปมีกลิ่นที่มีลักษณะเดียวกับเหล้าที่มีกลิ่นเพื่อส่งไปยังวิญญาณในอีกโลกหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีกำไลโนราเป็นตัวแทนของเครื่องแต่งกายโนราและหมากพลูเป็นเครื่องบูชาครูที่ขาดไม่ได้ในการประกอบพิธีกรรมโนราเกือบทุกขั้นตอน บรรณานุกรม ณภสมน นิจนิรันดร์ โนรา สัญลักษณ์พิธีกรรม ตัวตนของคนใต้รอบลุ่มทะเลสาบสงขลา ยุคโลกาภิวัตน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ